กราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามอาจารย์ yasothara นะคะ วันนี้ก็เป็นช่วงเย็นนะคะที่อาจารย์จะรอเวลาในการเดินทางนะคะออกไปทำธุระนะคะ แล้วก็มี ลูกศิษย์นะคะคนหนึ่งนะคะก็น่าจะสักประมาณ 2-3 คนนะคะมาถามว่าเรื่องของสิ่งที่คุณลงทุนนะคะแล้วก็ การจัดการหรือค่อนข้างมีปัญหาในเรื่องของ การหาเงินหรือวิธีการหาเงินนะคะซึ่งเรื่องนี้นะคะอาจารย์เองก็เคย มีปัญหามาก่อนนะคะจากประสบการณ์นะคะแล้วก็จากระยะเวลาและพัฒนาการตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันอาจารย์จึงทราบได้ว่าสิ่งที่ควรลงทุนเป็นอันดับแรกคือความคิดหรือสมองนะคะถ้าเรามีสมองนะคะเราก็จะมีปฏิภาณไหวพริบมีสติมีปัญญานั่นเองเพราะถ้าสมองของเรา มีมูลค่านะคะนับอยู่ที่ หลักล้านบาทนะคะ แม้แต่เราจะมีเงินเหลืออยู่เพียง1 สลึงก็ตามทีนะคะ เราก็จะหาวิธีการในการทำเงิน และก็สามารถกลับมาได้เงินจำนวนหลักล้านที่ตนเองเคยได้ นะคะโดยไม่ยากเลยนะคะแต่ถ้าสมองของเรานะคะ มีมูลค่า1 บาท ต่อให้ถูกหวยรวยพันล้านนะคะ มันก็จะ สูญสลายไป จนเหลืออยู่เพียง1 สลึงอยู่ดี เพราะ สมองของคุณไม่รู้วิธีหาเงิน สมองของคุณไม่มีแนวทางในการพัฒนาเงินและสมองของคุณ ไม่ นะคะ ไม่สามารถที่จะ พัฒนาต่อยอดในเรื่องของเงินได้ดังนั้นสิ่งที่ควรลงทุนเป็นอันดับแรกนั้นก็คือ พัฒนาสมองพัฒนาสติและพัฒนาปัญญา เราจะรู้ทันทีว่าเงินหลักล้านไม่ได้ยากอย่างที่คิดมันมีวิธีไปมันมีวิธีหาและมันมีวิธีทำเสมอ กราบขอบคุณกราบสวัสดีค่ะ